ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
มีรัฐบาลไว้ทำไม อดีตคนสนิททักษิณแฉลึกทหารเหยียบกับระเบิด จับตากองทัพไทยเปิดศึกเขมร แม่ทัพไปคุย RBC มองหน้ากันไม่ติด จากที่มีการรายงานถึงทหารไทยค่ะ ต้องประสบเหตุบาดเจ็บจากทุ่นกับดักของฝ่ายกัมพูชาหลายครั้ง ในขณะที่กองทัพค่ะก็ดูเหมือนว่าทำอะไรได้ไม่มากนัก โดยเป้าที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ก็คือรัฐบาลซึ่งเห็นกันว่าแทบไม่ได้ทำอะไรให้ชัดเจนตอบโต้อย่างที่ควรจะเป็น ล่าสุดค่ะวันนี้ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใน Facebook ของนายจตุพรพรหมพันธ์ได้มีการโพสต์ข้อความถึงสถานการณ์ดังกล่าวด้วย ซึ่งมีบางช่วงที่สำคัญว่าเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายจตุพรพรหมพันธ์ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนได้มีการ Facebook Live รายการประเทศไทยต้องมาก่อนว่าการทำหน้าที่ด้วยความอึมครึมของรัฐบาล และปล่อยให้ทหารเหยียบทุ่นระเบิดขาขาดเป็นรายวัน อาจนำไปสู่อารมณ์ประชาชนหมดความอดทนกันได้ ข้อเสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญชะลอพิจารณาคดีนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรอีก หก เดือน และเพิกถอนคำสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เพื่อนายกจะได้มานำทัพแก้ไขปัญหาชายแดนไทยและกัมพูชานั้นเป็นข้อเสนอหมกปัญหาของประเทศและยืดสถานการณ์อีหลักอีเหลือให้เนิ่นนานไปอีก ถามจริงคนไทยเชื่ออย่างนั้นหรือเปล่าว่าภายใต้สถานการณ์แบบนี้อุ๊งอิ๊งเหมือนเป็นผู้นำที่จะออกศึก อย่าศึกหรือจะนำศึก ซึ่งไม่มีใครรู้สึกเช่นนั้น แม้ตัวอุ๊งอิ๊งเองยังมีอาการเต็มที่แล้วทั้งนี้นายจตุพรค่ะยังมีการกล่าวว่าแม้ศาลรัฐธรรมนูญจะกำหนดวันวินิจฉัยคดีอุ๊งอิ๊งหรือไม่คงเป็นไปตามดุลพินิจของศาลแต่หวังว่าจะเอาอย่างไรก็ควรจะเอากันถ้าอุ๊งอิ๊งรอดหรือไม่รอดคดี คนไทยจะได้รู้ว่าจะทำกันอย่างไรแต่ไม่ควรให้ประเทศอยู่ในสภาพอึมครึมและทหารเสียขากันเป็นรายวันแบบนี้เพราะประชาชนอาจทนไม่ไหวผมไม่ต้องการรัฐประหารแต่อุปสรรคของไทยดูเหมือนปัญหามาจากภายในประเทศเช่นกันถ้าทหารไทยเหยียบกับระเบิดขาขาดอีกก็มีการประท้วงกันแบบนี้นานวันเข้าคนไทยจะถามว่ามีรัฐบาลไว้ทำไมสักพักอาจจะมีคนมาขับไล่จนเป็นเรื่องเป็นราวกันนอกจากนี้ค่ะนายจตุพรยังมีการกล่าวอีกว่าถ้ายังปล่อยให้ทหารขาขาดกันรายวันแบบนี้เมื่อรัฐบาลไม่ทำอะไรเลยดังนั้นคงจะหนีไม่พ้นที่ไทยกับกัมพูชาต้องเปิดศึกกันอีกเพราะการรบไม่ได้ยุติกันจริงและกัมพูชาคงจะมีการใช้กำลังทหารมายึดพื้นที่ที่เคยครอบครองไว้ทั้ง สิบเอ็ด จุดอีกซึ่งสันติภาพคงไม่เกิดขึ้นกับฝ่ายเดียวแต่ระวังอารมณ์สังคมจะปะทุมากขึ้นแล้วรัฐบาลยากที่จะรับมือไหว สิ่งสำคัญระดับแม่ทัพจะเจรจาคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือว่า อาร์ บี ซี กันอีกรอบนั้นเชื่อว่าคงจะตึงเครียดพอหลังจากที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการนายกไปตกลงหยุดยิงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเป็นต้นมานั้นทหารไทยเหยียบระเบิดขาขาดกันหลายขาแล้วดังนั้นเหตุการณ์ต่างๆอาจจะใกล้ปะทุขึ้นยกเว้นได้เปลี่ยนแปลงรัฐบาลส่วนกัมพูชายึดปั๊มน้ำมันปตท.แต่ไทยนิ่งเงียบนั้นนายจตุพรกล่าวว่ารัฐบาลคงหวั่นกลัวจะถูกยึดทรัพย์สินของใครบางคนในกัมพูชาเป็นการตอบโต้ก็ได้อีกอย่างต้องไม่ลืมว่าคลิปพาดพิงสถาบันที่สมเด็จฮุนเซนขู่ไว้ยังไม่ได้นำมาเปิดเผยขณะที่ในวันเดียวกันนายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีกล่าวกรณีที่บอกว่าตนไปเข้าข้างกัมพูชาและเรื่องระเบิดที่โรงพยาบาลยืนยันว่าไม่จริงขอให้ไปฟังคลิปเต็มที่ตนชี้แจงว่าทำไมระเบิดถึงมาลงที่โรงพยาบาลซึ่งตนบอกว่ามันไม่ใช่การเฉพาะเจาะจงที่เป้าหมายทางทหารเหมือนของไทยตนจึงขออย่าเอาไปบิดเบือนทำลายรัฐบาลสร้างความไม่ไว้วางใจให้กับรัฐบาลทำให้ประชาชนไม่ไว้วางใจเกิดความแตกแยกซึ่งจะเป็นปัญหามีนักวิชาการบางคนที่บอกให้ตนลองตัดขาจะได้รับรู้หัวอกของทหารทั้งหมดตนจะฟ้องแม้ตนจะเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดจะฟ้องใครแต่คิดว่าเรื่องนี้ต้องทำให้ประจักษ์อย่าพูดอะไรพล่อยๆอย่าพูดอะไรที่ทำให้เกิดความแตกแยกทำลายคนอื่นและตนอยากให้สื่อมวลชนช่วยสื่อสารในสิ่งที่ตนพูดไปถ้าไม่เช่นนั้นตนคิดว่าควรจะพูดในสิ่งที่ควรพูดเท่านั้นพอพูดไปแล้วมีการนำเอาไปทำร้ายการบิดเบือนตัดตอนบางส่วนและไม่มีใครช่วยเหลือตนคิดว่าต้องทำให้มันเป็นธรรมจะให้ทนายของตนดำเนินการฟ้องทั้งหมดที่บิดเบือนจากข้อเท็จจริงเพราะตนมีข้อมูลเสียงสัมภาษณ์ทั้งหมดเก็บไว้หมดแล้ว